ตอนนี้เล่นเป็นหมิงโรมนะคะ ก็มากับคาเฟ่นะคะ ก็ตอนนี้จะมีเจอมวยอยู่ มวยก็ค่อนข้างแรงอันนี้เพื่อนเติมเติมดีนะคะ เราก็พยายามไม่ให้สายที่เชื่อมหลุดนะคะ
โชคร้ายจะตามมาด้วย
อันนี้จังหวะ จังหวะอันนี้ต้องบอกว่าเราเติมดีกันนะคะ อันนี้ก็จะมีเก็บคิวไปได้นะคะเอ้ย
ป้อมเลนกลาง
อันนี้สายหลุดแล้วก็มีเก็บคิวอาญาไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้คาเฟ่ค่อนข้างเล่นเล่นดีนะคะ เมื่อกี้คาเฟ่เกือบตายก็ใช้ดูการยืนค่อนข้างดีและอันนี้ก็มาช่วยเพื่อนก่อนนะคะ ไม่งั้นเมื่อกี้เนี่ยอาจจะตายได้นะคะ
โชคร้ายจะตามมาด้วยความโชค
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ต่อและ
และความ
Enemy ultimate.
แต่ว่าเกมนี้เริ่ม
โชคร้ายแฝง
An enemy has been defeated.
ก็เจอมี ก็ก่อน
An ally has been defeated.
แยกแล้วก็ ยืนตั้งสองตัวก่อนอันนี้เนาะ ยืนอยู่ใกล้กันก็โดน
You have been defeated. An enemy has been defeated.
อันนี้เริ่มจะท้ายเกมแล้วที่เราเริ่มแก้ทางได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
แก้ทางนิดนึง แล้วก็อันนี้ก็เล่นเล่นเล่นกัน
You have defeated an enemy.
อันนี้คลิปนี้ก็จะตัดมาแต่ไฮไลท์นะคะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันจะกระตุกนิดนึง แล้วก็ชนกับและนี่คือไว
โจมตี
Your tower has been destroyed.
รวมตัว
ก็
Nice assist.